สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี
ท่านผู้ชมฮะร้านที่ประสบความสำเร็จจากวิกฤตฮะ
ค่ะ
วันนี้เขาบอกเลยว่าคุณดูรายการเราเนี่ยแจกแฟรนไชส์
ครับ
เพราะตัวเองเคยเจอวิกฤตมาก่อนในชีวิต
อืม
คุณเชื่อไหมฮะจริงๆแล้วมันเกิดจากช่วงวิกฤตโควิดของโคไพลอตฮะของสายการบินดังเลย
ครับผม
สายการบินสีอะไร
สีม่วงครับ
สีม่วง
สีม่วง
อ่า
ม่วง
สายการบินสีม่วง ปรากฏชีวิตเราได้เห็นติดตามข่าวอยู่แล้วสายการบินสีม่วง
ครับ
เจอวิกฤตอะไรมากมายเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ทำให้เขารู้ว่าอาชีพที่เราเรียกว่ามั่นคงเนาะ
<laughs> ใช่ครับผม
อาชีพนักบินนี่คืออาม่าค่าเทอมก็แพงสุด
อืม
ใช่ฮะ
ค่าเทอมแพงกว่าหมอไหม
ค่าเรียนบินน่ะเหรอ
ค่าเรียนอะแพงกว่าหมอด้วย
ก็แพง
เอาราคา
ครับ
อืม
สูง
คุณดูว่าเป็นอาชีพที่แบบคนต้องการอะ
ค่ะ
วันหนึ่งเจอวิกฤตปุ๊บโคไพลอตเอง รู้นะครับแต่ว่ามันต้องมีแผนสอง
ครับ
ขอต้อนรับคุณหนุ่มจากโก๋นักบินครับสวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
โควิดเรา3 ปีเนาะ
3 ปีครับผม
3 ปีตอนนี้แฟรนไชส์ขายปาท่องโก๋ไปกี่สาขานะ
กี่สาขาแล้วคะ
ประมาณเกือบ60แล้วฮะ
โอ้โห
เกือบ 60 สาขา
60 สาขาแล้ว
ถือว่าเป็นรายได้หลักเลยไหมคะตอนนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับผม
เรียกว่าอย่างนี้ก็ได้นะ
ตอนนี้อาชีพหลักคือนักบินแต่
อาชีพหลักใช่ครับ
รายได้หลักคือ
ปาท่องโก๋ครับ
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋อ่ะใครจะคาดคิดล่ะ
เอาง่ายๆคุณอยู่การบินไทยเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ค่อนข้างจะมั่นคงด้วยเป็นสิ่งสายการบินที่หลายๆคนอยาก จริงๆแล้ว ทำงานเป็น co-pilot อยู่ที่การบินไทยอยู่นานแค่ไหนแล้วฮะ
ตั้งแต่สอบได้ปี 2011 ตอนนี้ก็
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วฮะ
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีก็เป็นนักบินมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ปรากฏคุณหนุ่มเองเนี่ยเกิดจากครอบครัวชาวมุสลิมต้องพูดอย่าง
อืม
ใช่ครับ
นั้นเป็นคนมุสลิม
ครับผม
ครอบครัวถือว่าโอเคละ ก
ปานก็ลาง
ปานกลางไม่ได้จนไม่ได้รวยอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ชายเป็นคนส่งเรียนนักบิน
ไม่ใช่ครับผมสอบทุนได้ฮะ
อ๋อเรียนโหดเอา
สอบทุนได
ครับ
้
อืมค่ะ
ครับ คือที่บ้านไม่มีความสามารถที่จะส่งเรียน หลักหลายๆล้านผมก็เลยต้องสอบทุนถ้าอยากเป็น
ค่ะ
เป็นล้าน
นักบิน
การเรียนนักบินจบเนี่ยมันกี่ล้าน
ถ้าเอาจริงก็4 ล้านครับ
4 ล้าน
4
4 ล้าน
กว่าบาทแต่ว่าเห็นก่อนหน้านั้นก็คือเรียนทางด้านเทคนิคการแพทย์มา
ล้าน
ใช่ครับเรียนเทคนิคการแพทย์มา
แล้วทำไมถึงแบบรู้สึกว่าเอ้ยทำไม
เออ อยากเป็นนักบิน
อยู่ดีอยากมาเป็นนักบิน
คือตอนที่เรียนเทคนิคการแพทย์นั้นน่ะนะฮะก็เลยอ่านหนังสือสอบช่วงมหาลัย
ค่ะ
ค่ะ
เห็นในหนังสือพิมพ์เขาบอกว่ารับสมัครนักบิน
อ่า
คุณสมบัติปริญญาตรีสาขาอะไรก็ได้
ค่ะ
เก็บไว้ในใจก่อน
เอาเก็บไว้ในใจ
ค่ะ
เก็บไว้ใน
นะ
อืม
ใจก่อนพอเริ่มขึ้นปี 4เริ่มเข้าโรงพยาบาลเริ่มทำงานโอ้โหเข้าโรงพยาบาลไปตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
ค่ะ อืม
ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลมาพระอาทิตย์ตกแล้ว
อ่า
เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันจำเจเกินไป
อืม
อ่าฮะ
อืม
คือชีวิตอยู่ย่ำอยู่กับที่
ใช่ครับมันก็เลย
งานหนักอืม
เอาละตัดสินใจว่า ฉันจะสอบนักบิน
โอ้โห
ก็เลย
ตั้งแต่
เด็ดเดี่ยว
เต็มตัว
นั้นก็เลยไปสอบ
มากนะ
ครับ
จนได้
ไปชิงทุนก่อนสิ
ก็ไปสอบชิงทุนก็นานฮะใช้เวลา
ใช่สอบชิงทุนอืม
ประมาณกี่ปีคะ
7 ปีครับ
โอ้โห
7 ปี หลังจากจบเทคนิคการแพทย์อีก7 ปี
ถ้าหลังจากจบเทคนิคการแพทย์เป็น9ปีครับเพราะผมทำงานนอกก่อน2ปี
อ๋อ
9 ปีกว่าจะเป็นนักบินนะฮะ
ค่ะ
ผมมันดีนะไม่ละทิ้งความฝันเลย
ครับผม
เออ
สู้
พอได้บินปุ๊บต้องยอมรับสบายขึ้น
ค่ะ
ก็รายได้เยอะขึ้นเยอะเลยครับ
ก็มีลูกมีครอบครัวเป็นคนปกตินั่นแหละ
อืม
ครับผม
ทุกอย่างโอเคละกำลังดำเนินไปด้วยดีค่อนข้างจะมั่นคงแล้ว
ครับ
อยู่ดีๆปุ๊บโควิดมา สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอน
ถูกต้องครับ
อะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็หนึ่งเลยหยุดทำงาน
ค่ะ
บริษัทสั่งให้หยุดบินรายได้ขาดหาย
ค่ะ
รายได้เนี่ยประมาณ 25% ของที่รายรับทั้งหมด
อืม
ครับ
อืม
อืม
ทีนี้เราก็วางแผนกับครอบครัวว่า โอเคเรามีเงินเก็บอยู่ ก้อนหนึ่งก็คุยกันเล่นๆว่าโควิดเนี่ย3เดือนก็ไปแล้วเหมือน
ค่ะ
มันก็เหมือน
ซา
อืม
เออไม่
ซา
ใช่ตอนนั้นทุกคน
อยู่นานนี้หรอก
ก็เหมือนซาไม่เคย
ก็คิดแบบ
ใช่ครับ
3
นี้
คิดว่ามันจะ
เดือนก็
ใช่ครับ
อยู่ยาว
ไปแล้ว
ใช
เนาะ
ตอ่นนี้3เดือนก็แล้ว6เดือนก็แล้ว
ปีก็แล้ว
เดือนที่9หนักเข้าไปใหญ่
เราไม่มีเงินแล้ว
ไม่มีเงินแล้วแล้วก็สายการบินบอกว่า จะต้อง lay off พนักงานกับเครื่องบินออกซึ่งผมขับเครื่องบินโบอิ้งอยู่
ค่ะ ค่ะ
เขาจะ
ซึ่งที่เขาเอามาขายเนี่ย
ใช่ฮะใช่ฮะ
เราคือออกไหมฮะแล้วถ้ามุติเราใครติดตามข่าวการบิน
ค่ะ เออ
จะต้องหนึ่งจะต้องเอาคนออกครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
เครื่องบินจะต้องขายทอดตลาด
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่เราใครติดตามข่าวมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อืม
มันก็ต้องลุ้นแล้วมันจะถึงเราหรือเปล่า
ใช่ครับก็มีข่าวว่าจะเอาโบอิ้ง787ที่ผมขับอยู่เนี่ยออก
ค่ะ
ปลดประจำการ
อืม
อืม
ผมก็เลยบอกภรรยาว่า ไปแน่ๆไม่ได้เป็นแล้วนักบินหาอย่างอื่นทำเถอะ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าเราต้องหาอาชีพเสริมแล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงกลายเป็นปาท่องโก๋
เป็นปาตั้งกู
เออคิดยังไงคะตอนนั้น
ปาท่องโก๋ของบริษัทดังมากตอนนั้นช่วงนั้น
อ๋อ
อ๋
อ๋อใช
การบินไทย่ใช่
ของ
อ
ที่ไปต่อคิวตั้งแต่ตี
การบินไทยดัง
ที่เขา
สี่อ่ะ
ฉัน
ใช่
ต่อคิวกัน
ยังไปซื้อ
แถว
เยอะ
เลย
บ้านหน้าบ้านแม่มดดำอ่ะ
ๆนี่มดดำก็ไปต่อคิว
ใช่
ฉัน
เออฉันยัง
ครับผม
ให้ไอ้บิ๊กไปซื้อตลอดเลย
ไปต่อเลยเธอ
ครับแล้วคุณแม่อยากทานพอคุณแม่อยากทานเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกว่าแม่เคยกินแล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้คนมันคิวยาวมากเลยนะ
เยอะมาก
อ่ะ แม่บอกแม่จำไม่ได้
อ๋อแม่จำไม่ได้
<laughs> แม่จำไม่ได้
แม่ก็เลยให้ผมไปต่อคิวผมก็มีประชุม8โมงไปเลย6โมงเช้า
ค่ะ
ไปต่อคิว
อ่า
ไปต่อคิวคิวที่200ครับ
โอ้โห
โอ้โห แล้วตอนนั้นเรายอมต่อคิวเพื่อแม่ไหม
แต่ตอนนั้นมันอย่างนั้นจริงๆเนาะ
ไม่ฮะ ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ตอนนั้นคิดจริงๆ
ตอนนั้นมันอย่างนั้นคนอะไรกันก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นปาท่องโก๋
เออ
ครับ
ทำไปได้เลยนะคะในระหว่างที่
เออทอด
ค่ะ
เราสัมภาษณ์
ไปเลยทำไปเลยอ่ะ
อาจจะทำปาท่องโก๋ไปด้วยเลยค่ะไป
ในเรา ฉันก็
ผมน้องเขาจะเป็นมือทอดผมจะเป็น
ตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อมือทอด
มือตัดเพราะผมจะ
โอเคอ่ะ
อ๋อ
ตัดเองปกติ
โอเคเดี๋ยวค่อยอ่านทั้งนั้น
ค่ะ อ่ะและทีนี้พอหลังจากที่เราแบบไปต่อคิวตอนนั้นเลยเกิดไอเดียอะไรเกิดขึ้น
ค่อย
ก็ต่อคิวเสร็จก็บอกว่าเดี๋ยวผมมาซื้อผมไปประชุมก่อนพอออกมาเขาบอกหมดแล้ว
อืมอืมอืม อืม
ผมกับวันนั้นก็โมโหมากบอกว่าเดี๋ยวจะทำปาท่องโก๋กินเองเลย
เออ
ก็ไปหาสูตรตรง
อ๋อ
YouTube ไปขอคนนู้นขอคนนี้พอดีมีพี่ท่านหนึ่งให้สูตรปาท่องโก๋กับผมมา
ค่ะ
ผมก็เอามาปรับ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  แล้วก็ให้ภรรยาทานบอกพี่ อร่อยกว่าที่เคยซื้อกินอีก
โอ้โห
อันนี้ เราเอาสูตรจาก YouTube เนี่ยนะ
ไหนวะพูดซะจนอยากกินเลยว่ะ
พี่แต่เขาฟูมากจริงๆแม่
เอาสูตรจาก YouTube มา
ไปเถอะเอาไปสัมภาษณ์ได้ไปสัมภาษณ์ก่อนสิ
ปาท่องโก๋เขาฟูมากอะพอเริ่มทานแล้วอร่อยแล้วเป็นไงต่อ
นั่นคือจุดเริ่มต้น ไปหาสูตรมาประมาณกี่เดือนคะ
ก็ประมาณเดือน2เดือนฮะแล้วก็ปรับอีกเดือน2เดือน
ค่ะก็เลยได้สูตรปาท่องโก๋อันนี้
น้ำชาไทย
ใช่
สูตรนี้มันแตกต่างจากปาท่องโก๋อื่นๆยังไงบ้าง
เราใช้วัตถุดิบหลักนำเข้าจากฝรั่งเศส
เดี๋ยว
ฮะ
นะครับ
เธอ
จากไหนนะ
ใช้
ฝรั่งเศส
แป้งเหรอ
ไม่ใช่แป้งครับวัตถุดิบหลักของที่มันตัวไปผสมแป้งอีกทีหนึ่งหัวเชื้อฮะ
จากฝรั่งเศส
ของฝรั่ง ครับ
เธอเป็นยังไงรสชาติ
เหมือนเป็นแป้งสเปลอย่างนี้ไหมคะพี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
นั่นมึงแป้งดัดจริต
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงแล้วล่ะครับแป้งจะเป็น
แป้งสเปลไม่ใช่
เออ เออ
คือมันจะได้ความมันแตกต่างทำไมต้องเอานำเข้าจากฝรั่งเศส
ฉันกินเลยจ้ะ
คือผมไปกินจากปาท่องโก๋เนี่ยหลายประเทศมากคือไปไชน่าทาวน์ที่นิวซีแลนด์หรือ
ค่ะ
อืม
ออสเตรเลียเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าเมืองจีนฮ่องกงเองนะ
ค่ะ
ก็จำรสชาติได้ของบริษัทการบินไทยเองก็จำรสชาติได้
ได้
ค่ะ
ฮะ
แต่มันไม่เหมือนปาท่องโก๋ทั่วไปจริง
เหรอ เธอ
เธอมันกรอบมากอ่ะ
เออเดี๋ยว
เฮ้ยเอาคนละอันสิกินด้วยกันไม่ได้
ฮะ ไม่ฉันทำดีท็อกอยู่
อ่ะสัมภาษณ์ไปเลยทำไม่อยากอยู่
อ่ะต่อต่อ
อ่ะต่อแล้วยังไงพอ
ครับก็เลยจำรสชาติได้ก็เลยทำแล้วก็เอ๊ะเหมือนยังให้ภรรยาทานจนภรรยาอ้วนขึ้น <laughs> อ้วนขึ้นหลายโลเลย
อ๋อ
ตอนแรกเริ่มจากการทำกินในครอบครัวก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็คนในบ้านบอกอร่อยอร่อยมาก
ใช่บอกอร่อยมากเวลาทำให้แม่ทานก็แม่บอกว่า หนุ่มผมชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะฮะ
ค่ะ
บอกหนุ่มแม่ทานแอมโมเนียไม่ได้อย่าใส่แอมโมเนียนะ
อ่า
ได้แม่เดี๋ยวผมจัดการให้
ก็กลายเป็นปาท่องโก๋ที่ไม่มีแอมโมเนีย
ใช่ครับ ครับ
อ๋อก็จะเป็นสูตรแตกต่างจากสูตรอื่นอีก
แต่มันเหนียวนุ่มกรอบนอกนุ่มในจริงคุณหนุ่ม
ครับครับครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วตัวแป้งก็คือใช้แป้ง
ฝรั่งเศสน่ะ
มาจาก
อะไรแป้งนำเข้า
แป้งนำเข้าอีก
แป้งนำเข้าอีกครับ
ได้มาอร่อยจริงเว้ย
ค่ะหรอ
ขายยังไงอะคุณหนุ่มขา
3ตัวใหญ่ๆนะครับกับดิฟ2สี
ฮะ
ค่ะ
40 บาทเองครับ
ฮะ
40 บาท
ครับ
อุ้ยราคาแบบราคาดีด้วยนะราคาไม่แพง
ราคาจับต้องได้ด้วยอ่ะ
ครับผม
อยากรู้ว่าจากจุดเริ่มต้นพอทำเองในครอบครัวทำไมถึงคิดแบบทำขายตอนนั้นใครเกิดไอเดียเกิดขึ้นว่าทำขายเถอะ
เออ
ภรรยา
ค่ะ
บอกว่าขายได้เลยนะพี่ ผมก็เลยว่าโอเค
อืม
แล้วเริ่มขายเลยไหม
งั้นก็ขาย ก็เริ่มขายออนไลน์ก่อนเพราะว่าเราก็เปิดหน้าเฟซของเราอะบอกว่าขายตอนเนี้ยนักบินตกอับไม่ใช่ไม่ถึงกับตกอับหรอกคือยังไม่มีบิน
ค่ะ อ่า
แล้วก็มาทอดปาท่องโก๋ขายมีใครอยากทานบ้างใช่ทำเป็น
ทำเป็นเรื่องราว
อืม
คอนเทนต์อะไรเงี้ย เพื่อนๆก็แห่กันมาอุดหนุน
แล้วเพื่อนว่าไงพอชิมแล้วอ่ะ
อืม
อร่อยฮะก็ประมาณวันหนึ่งก็200ชุดก็ประมาณ600ตัว
โอ้โห
โอ้600 ตัว
แล้วก็คือคนในครอบครัวทำกันเองตอนแรกทำปาท่องโก๋ทำกันเอง
ผมกับภรรยาเนี่ยเซิร์ฟกัน2คน
ภรรยาสองคนผัวเมีย
สองคนเลย
2คน
โหเก่งมาก
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้น
แล้วพอ หลังจากพอขายได้อีก200ตัว600ตัวแล้วคิดเปิดแฟรนไชส์ยังไงอ่ะขยาย
ค่ะ
ก็
ยังไงอ่ะ
ภรรยาก็มีความคิดว่าเฮ้ย แฟรนไชส์ทำได้นะแล้วก็มีวันที่กำลังที่จะเปิดร้านเนี่ยวันที่ 4
ค่ะ
ค่ะ
กุมภาพันธ์
อืม
ปี20ครับ
ค่ะ
2021ปีที่แล้ว
อืม
2021
ปีที่แล้วอืม
2021 ครับผม ก็ มีพี่คนหนึ่งที่ทานอ่ะเขาเรียกไปคุยที่บ้านบอกหนุ่ม
อืม
ค่ะ
ปาท่องโก๋หนุ่มเนี่ยทำแฟรนไชส์ได้นะ
เออ
พี่ขอซื้อผมก็บอกผมยังไม่ค่อยคิดอะไรถึงตรงนั้นเลยแต่ว่าภรรยาก็เกริ่นๆอยู่เขาบอกไม่เป็นไรถ้าหนุ่มทำเมื่อไหร่พี่เป็นคนแรกที่ขอซื้อ
อืม อืม
อืม
นี่
ปัจจุบันเขาก็เป็นเจ้าแรกของผม
ค่ะ
เจ้าแรกที่ขอซื้อ
ที่ซื้อแฟรนไชส์
ใช่ครับ
เออ
ค่ะ
จนวันนี้เกือบ60 สาขาจะพักกันสักครู่ฮะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราแจกในรายการกี่รางวัลฮะ
แจกแฟรนไชส์กี่สาขาหนึ่ง
หนึ่งสาขา
หนึ่งสาขาโอเคค่ะ
รางวัล หนึ่งรางวัลนะคะคุณผู้ชมติดตามกันได้
หนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี